มื้อนี่ได้แกงปลาพี่น้อง แกงหัวปลาเด้อ เอาแต่หัวมันมาแกงพี่น้อง สองหัวดอกบ่หลายดอก แค่สองหัวหนึ่งพี่น้อง แกงหัวปลาค้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย แกงหัวปลาพี่น้อง จ้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง แกงหัวปลาพี่น้อง โอ้ย มีแต่หัวโคโลพี่น้องเลย นี่ สองหัวบักใหญ่เลย <laughs> มามามาเนี่ยกินแกงหัวปลานำกันพี่น้อง แกงใส่วุ้นเส้น <laughs> โอ้ย สิมางหัวปลาพี่น้องเลย สิมางหัวปลามันบ่คักนี่ โอ้ย
เท่าไหร่
เนาะ ร้อยยี่สิบบาท
สั่งป้านะ
แซ่บ โอ้ แล้วมันถือกันพี่น้อง แกงปลาใช่เอง วุ้นเส้น อืม โอ้ย โอ้ยหัวพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้พุงบักใหญ่ เอาคำนี้แซ่บๆเด้อพี่พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบพระคุณครับ